วันนี้ที่วัดอรุณรังสีหมู่ที่ 7 ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครนายก ได้มีนายวิลาศ รุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานแก่นายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยรวมจำนวน 1,343 ชุด และมอบสิ่งของพระราชทานแก่ตัวแทนผู้ประสบอุทกภัย จังหวัดนครนายกได้รับผลกระทบจากพายุโนรู มีพื้นที่ได้รับความเสียหาย 4 อำเภอ 34 ตำบล 278 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 9,148 ครัวเรือน 17,670 คน จากนั้นคณะได้เดินทางลงพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ ซึ่งประสบภัยน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตร เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยจำนวน 20 ชุด ต่อจากนั้นคณะก็ลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่ 6 ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 20 ชุด การได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้